ขั้นตอนการตรวจสอบ ปั๊มจ่ายสารเคมีในระบบรีเคลม พนักงานปฏิบัติการจะทำการตรวจสอบปั๊มจ่ายสารเคมี และลงบันทึกการใช้สารเคมีทุกๆสองชั่วโมง โดยมีขั้นตอนดังนี้ พนักงานปฏิบัติการทำการตรวจสอบเปอร์เซ็นต์ stroke ปั๊ม แรงดัน pressure gauge ที่ใช้งานและ การรั่ว ของสารเคมีต้องไม่มี อันดับแรกตรวจสอบปั๊ม อี เอฟ เอ็ม คลอรีน ต่อไปตรวจสอบปั๊ม P คลอรีน ต่อไปตรวจสอบปั๊ม post คลอรีน ต่อไปตรวจสอบปั๊ม anti-scale ต่อไปตรวจสอบปั๊ม biocide ต่อไปตรวจสอบปั๊ม เอส บี เอส จากนั้น เดินไปตรวจสอบ ระดับน้ำใน ถัง ระดับสารเคมีในถังของ คลอรีน และระดับน้ำในถัง anti-scale เหลือเท่าไหร่ และ biocide ระดับน้ำในถัง biocide เหลือเท่าไหร่ และ ระดับน้ำในถัง เอส บี เอส เหลือเท่าไหร่ จากนั้นนำไปลงในบันทึก check sheet ตารางบันทึกทรัพยากร ฟอร์ม เอฟ โอ เอ็ม ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก ลงบันทึก เปอร์เซ็นต์ stroke ปั๊ม P คลอรีนและ แรงดัน ลงบันทึกเปอร์เซ็นต์ stroke ปั๊ม post คลอรีนและแรงดัน ลงบันทึก เปอร์เซ็นต์ stroke ปั๊ม อี เอฟ เอ็ม คลอรีนและแรงดันที่ใช้ขณะทำงาน ลงบันทึก เอส บี เอส เปอร์เซ็นต์ stroke ปั๊ม และ แรงดันที่ใช้ขณะทำงาน ลงบันทึก anti-scale ปั๊ม stroke ปั๊ม ที่ใช้งาน และแรงดัน ลงบันทึก biocide stroke ปั๊มและแรงดัน จากนั้น ก็นำ ไปลงบันทึกการใช้สารเคมีรายชั่วโมง ในโทรศัพท์แอป Google Sheet ฟอร์มหนึ่งขีดหนึ่งสองศูนย์ไฟล์หนึ่งขีดหนึ่งสองศูนย์สองสอง ลงบันทึก คลอรีนคงเหลือ ใช้ไป ลงบันทึก anti-scale ใช้ไป คงเหลือในถัง และสต็อก สารเคมี ลงบันทึกไบโอไซด์ใช้ไป และคงเหลือในถัง และสต็อกสารเคมีไบโอ ลงบันทึก เอส บี เอส สารเคมี เอส บี เอส ใช้ไป คงเหลือในถัง และสต็อกสารเคมี เอส บี เอส จบขั้นตอนการตรวจสอบ การตรวจสอบปั๊มจ่ายสารเคมีในระบบรีเคม ครับ ขอบคุณครับ